ความห้าวเป็นเหตุ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Ball JanTaKong นะครับผมแล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Dota 2 กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็เนื่องจากช่วงนี้นะครับผมก็เป็นการแข่งขัน DPC กันอยู่นะครับผมแล้วก็เป็นการแข่งขัน Play-off นะครับผมของโซน CIS นะครับที่จะมาแข่งกันว่าใครจะตกชั้นเลื่อนชั้นหรือว่าจะได้ไปเมเจอร์นะครับผมแต่มันดันมีเกมหนึ่งนะครับผมระหว่าง Virtus Pro นะครับผมหรือว่าทีม Outsider นะครับผมระหว่างที่เจอกับทีม Mind Games นะฮะ ก็เป็นทาง carry ของทีม Virtus Pro นะครับผมเราจะเรียกว่า Virtus Pro แล้วกันนะครับผมก็เพราะว่ามันติดปากดีนะครับผมก็ทางไอ้เจ้าหนุ่มเพียวนะครับผมก็อายุ 17 เองนะครับผมเกิดอาการห้าวหรือว่าร้อนของนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมเกิดไปเขียนนะครับผมเป็นตัว Z นะฮะหรือว่าตัว C นะครับผมลงใน minimap นะครับผมของเกม Dota นะครับผมระหว่างทำการแข่งขันนะฮะออกทางช่อง Beyond the Summit นั่นเองนะครับผมซึ่งสัญลักษณ์ตัว Z เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการ สนับสนุนนะครับผมการที่ประเทศรัสเซียนะครับผมเข้าไปรุกรานยูเครนนะครับผมแต่สุดท้ายเนี่ยเหมือนทางเพียวแล้วก็ Virtus Pro เนี่ยจะออกมาแถลงขอโทษแล้วนะครับผมที่ว่าที่ทำไปอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าแบบคุยกับเพื่อนๆในเกมนะครับผมแล้วก็ไม่ได้จะหมายความว่าอย่างนั้น แต่สุดท้ายก็ไม่รอดนะครับผมก็เลย โดนทาง BTS นะครับผมสั่งให้ปรับตกชั้นไปอยู่ในดิวิชั่นที่2นะครับผมแล้วผลก็ตามมาสู่ไอ้หนูเพียวทันทีนะครับผมหลังจากนั้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงนะครับผมทาง Virtus Pro ต้นสังกัดนะครับ ก็ออกมาประกาศนะครับผมยกเลิกสัญญาของเจ้าหนูเพียวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อาจจะ ต้องทำให้หา carry คนใหม่มาแทนน้องเพียวนะครับผมในซีซั่นหน้าที่จะทำการแข่งขันกันต่อไปนะครับผมโอเคนะครับผมและนี่ก็เป็นข่าวสั้นนะครับผมในวงการ Dota ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ